Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมกับเกมการไล่ล่า dinosaur สุดแสนจะตื่นเต้นเร้าใจนะผมนี่วันนี้ก็โอ้โหมีตัวเรียกว่าระดับ epic เยอะแยะมากมายเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็หรือว่าเป็นเรื่องดีจัดๆเลยนะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะอ่ะไปดูกันสิว่ามีตัวไหนที่เราจะ ไล่ล่าหรือว่า มันมาให้เราไล่ล่าเรื่องมันมีแค่นี้ <laughs> กูกลับก็มาใหม่กูไม่รู้จะพูดอะไรดีเลยจริงๆ อ่ะเข้าไปดูตรงนี้นะผมอ่ะก็ดูข่าวสารมันนะเราจะได้รู้ไงว่ามันมีตัวอะไรมาให้เราไล่ล่าบ้างนะผมก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมครับผมอ่ะเข้าไปตรงไม่ใช่วะ <laughs> ไม่ใช่วะนี่ต้องตรงนี้ตรงปักหมุดนะผมวันอาทิตย์นะก็จะมีเจ้า อะไรอ่ะแอมเปโลซอรัสนะผมแล้วก็ดีเมนแท็กนะผมแล้วก็ บรอนนะผมแล้วก็บูเนตนะ <laughs> เรียกว่ามาทั้งบอลทั้งบูเนตเลยทีเดียวก็ที่เสาเขียวก็นั่นแหละเลือกจับเอานะผมแต่ตอนนี้ผมแน่ๆเลยต้องจับนกซะก่อนมันไม่ได้มาจากเสาเขียวนะกูอยากได้เพลาโลดอนไม่มีอะไร <laughs> ขอสักนิดนึงแล้วกันเอาตัวนี้นะโอเค ก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งสำหรับ ฝันใจเกม dinosaur นะผมดังนั้นเลยต้องมีว่ะไม่ได้จริงๆก็เอาไปทำเป็นเจ้า เพราอะไรอะเพราแดกทิลัส <laughs> น่าจะประมาณนี้แหละความแข็งแกร่งไม่ต้องพูดถึงนะเป็นบิดแดงใช่ไหมโอเคดังนั้นยิงแล้วก่อนนี่นะเอาเด้มันต้องได้มึงอ่ะ126นะผมก็เรียกว่าตียิงไม่ได้เข้าเป้าเลยจริงๆ <laughs> อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผม Haast Eagle นะผมก็เป็นตัวหนึ่งที่หายากเช่นกันนะผมถ้าไม่มีช่วงอีเวนต์จริงๆมันก็จะไม่ออกมานะสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมก็เอาไปทำไฮบริดได้ก็แข็งแกร่งพอสมควรเหมือนกันนี่นะยิงเขาให้อุ้ยขนาดมันบินช้านะเนี่ยกูยังยิงไม่เข้าเป้าเลยอะเอ้ย ก็เป็นอะไรอ่ะนกอินทรีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นกอินทรี <laughs> น่าจะใช่น่าจะใช่โอเค อีกตัวที่หายากสุดๆน่าจะเป็น สำหรับสายนกเนี่ยนะน่าจะเป็น อีแหลงกา <laughs> น่าจะเป็นอีแหลงกาทุกคนอ่ะวันนี้ก็แน่นอนเลยการที่ผมกลับมาอย่างนี้นะก็ต้องมีการปะทะเดือดอย่างแน่นอนแหละแต่ว่าแนะนำ dinosaur ดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะถือว่าเป็นวันว่างๆสบายๆวันอาทิตย์นะผมจะแนะนำเจ้าตัวไหนดีอะ เอาตัวใหม่แล้วกัน นี่นะผมตัวใหม่นะผมชื่อ SAURORNITHOLETES นะผมนี่ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะชื่อแม่งโคตรยาวเลย <laughs> เรียกว่าก็เป็น raptor สายพันธุ์หนึ่งนะน่าจะใช่ raptor แหละทุกคนไปดูตัวมันดีกว่าว่าตัวมันจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะผมตะกี้ก็เปิดให้ดูแล้วแหละแต่มันไม่ขยับไงเพราะว่ายังไม่ได้จับไง ตัวผมเองก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีเลเวล10นะผมก็เป็นตัวใหม่แหละที่เข้ามานะก็ไม่ได้เรียกว่าใหม่ล่าสุดเท่าไหร่ก็เข้ามาในเดือนนี้นะผมเพราะว่าตัวที่ใหม่ล่าสุดฝั่งนี้มันมีนะผมก็โอเคเห็นไหมเหมือน raptor เลยทีเดียวนะผมชื่อยาวมากๆผมเรียกว่าซอโรจังก็แล้วกันนะผม <laughs> อ่ะก็ผมมีเลเวล10นะมีเลือดอยู่ 1,600 นะผมพลังโจมตี732นะผมความเร็ว131นะผม โล่ในตัวไม่มีนะผม critical charge 25% นะผมแล้วก็ critical damage 125% นะผมโอเคก็สามารถเอาไปทำไฮบริดได้นะผมตัวนี้ก็เป็นโซโลไลท์นะผม <laughs> สโลไลท์ <laughs> โซโลไลท์สโลไลท์อะไร <laughs> อ่ะก็เอาไปบวกกับเจ้าตัวนี้นะผมพูโรไลท์นะผมก็เป็นบิด rare นะผมซึ่งก็ไปหาทำเอาก็แล้วกันนะผม ก็อนาคตก็อาจจะรุ่งโรจน์ฝันนี้นะแต่ตอนนี้ยังมีไฮบริดแค่นี้นะผมเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ไงทุกคน <laughs> อ่ะมาดู skill พื้นฐานของมันหน่อยนะผมว่ามีอะไรบ้างอ่ะท่าแรกของมันนะผมก็เป็นล้างสถานะนะผมแล้วก็ลด damage ฝั่งตรงข้าม 50% 1 turn 2 action นะผมแล้วก็ลด critical damage ของฝั่งตรงข้าม1 turn นะผม2 action แล้วก็nerf การเพิ่มขึ้นของdamage แล้วก็ critical นะผมโจมตี732นะผมแล้วท่าที่2ก็เป็นท่าออกก่อนนะผม ก็จะทำให้เรา dodge 75% นะผมแล้วก็มีอัตราความเสียหาย67นะผมที่เราจะไม่ได้รับนะวงเล็บก่อน2 turn นะผม4 action นะผมก็nerf การเพิ่มขึ้นของ damage ฝั่งตรงข้ามนะผมแล้วก็ nerf heal ด้วย 25% นะผม2 turn นะผมแล้วก็โจมตี732นะผมทะลุ dodge นะผมโอเคก็เป็นท่าที่ตีกระจายด้วยเห็นไหมเป็น3ทางนะผมเอาไว้จัดการเจ้าพวก3จิ๋วนะผมมีท่าเคาน์เตอร์นะผมเป็นการเพิ่มขึ้นของ critical 50% นะผม2 turn นะแล้วก็ลด damage ฝั่งตรงข้าม 50% 2 turn นะผมก็มี skill ติดตัวพิเศษก็คือ เรียกว่า ไม่โดนลด damage 25% นะผมแล้วก็เลือดไม่ออก 33% นะผมเราจะพบมันได้ทั่วไปเลยนะผมในแผนที่นะผมเพราะว่าเป็นตัวแค่ common เท่านั้นนะผม <laughs> แต่ก็เป็นตัวใหม่ยังไงล่ะ โชว์ลีลา basic ก่อนอ่ะวันนี้เราก็จะไปดูกันนะว่ามันจะต่อสู้ได้ดูดีแค่ไหนมึงจะทำให้กูอับอายขายขี้หน้าหรือเปล่า <laughs> ก็มีสิทธิ์มีประเด็นเป็นไปได้สำหรับการกลับมาครั้งนี้ของเรา <laughs> อ่ะมาดูกันก็แล้วกันอุ้ยเรามีแค่เลเวล10เองจะไปสู้ใครเขาได้วะเนี่ยมีกระป๋องไหนที่ กระป๋องชาวบ้านก่อนก็แล้วกัน <laughs> หลงรักชาวบ้านก่อนเฮ้ย อุ้ยมันให้ใช้ common หมดเลยเฮ้ยอย่างงี้ก็ล็อกตัวเด็กกูก็ได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่โอเค <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็อุ้ยคงปราบมันยากนะฝั่งนู้นนะผมมันมีจระเข้ที่ห้ามเปลี่ยนตัวมีตัวนี้ที่ตี ทะลุก่อนนะผมดังนั้นเอ้ยเราไม่กลัวอยู่แล้วแต่นี่มันมีโล่ในตัวนะ อันนี้ไม่มีโล่ในตัว ไอโล่ในตัวนี่แหละอันตรายมาก มีเลือดอยู่ 1,500 เราใส่ให้สุดเลยเราเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเฮ้ยเล่นตัวฟาร์มไวเลยไหม <laughs> เล่นตัวฟาร์มไวกันหน่อย ตัวนี้ไดโนนิคัสนี่ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าจะเอาชนะได้นะผม ก็เจาะเกาะร้อยไหมเจาะเกาะร้อยก็ไม่น่าไหวนะ ดูดิฮิวเลือด ฮิวเลือดกับสร้างโล่ก็สู้ตัวนั้นไม่ได้นะ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันขวัญใจสายถึก <laughs> แล้วก็ กัดแรกๆนะ ผมเอ้ย raptor ไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วมาลุยกันดีกว่านะผม มา <laughs> ไม่คิดหรอกว่าจะสู้ไม่ได้ ให้มันรู้กันไปเดเรานี่มันพลังเดือดทั้งนั้นนะที่เอามา ตึม ซ้ำเปลี่ยนตัวไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องเอาตัวนี้ลงไปก่อนนะผมโอเค <laughs> มันต้องเอาจระเข้ลงมาก่อนอย่างแน่นอน เหนื่อยนึกแล้วแหละ <laughs> ฟูรัสซอรัส gen 2นะผม มาเด้ โจมไหมโจมไหมเราต้องเริ่มก่อนนะผมดังนั้นเปิดโล่ก่อนกูไม่สนใดๆทั้งนั้น <laughs> มึงกัดไม่ทะลุโล่กูแน่โอเคเพิ่ม armor ในตัวนะผมนี่อุ้ยโดนกัดก็ให้ถ้าไม่ให้เปลี่ยนตัวโอเค เท่านั้นละต้องเจอค่าเคาน์เตอร์ของฉันเยโยเลยแกโอ้เพิ่มความเร็วก่อนตบก็ให้ตาม300โอ้โหมันมี armor ในตัวไงแต่ว่าต้องเจอท่านี้แล้วนะผมเสียใจด้วยไปลง นรกสวรรค์ที่ไหนก็ไป <laughs> 600ตีเขาแค่นี้อันนี้513ยังอยู่อีกอ่ะอุ้ยกัดเลือดออกเลือดไม่ออกกระดูกแตกไปแล้วแต่ก็เท่านั้นนะผมโอเคโดนท่าเคาน์เตอร์ไปตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> ตัวนี้แหละคือตัวโหดของฉันนี่เรียบร้อยลงไปนอนกองออกมา <laughs> แกต้องใส่ไม้ตายใส่ฉันอย่างแน่นอนดังนั้น ถ้าเราเปลี่ยนตัวมารับ damage นะนี่เราต้องเล่นมันก่อนนี่แน่ตบหนึ่งที <laughs> สองทีโอเคทีนี้ก็โดนงับสิครับเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ตายว่ะแสดงว่าติด cooldown เฮ้ยเราเคาน์เตอร์มันตายแล้วเนี่ย <laughs> ตายไหมตายไหมอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายพระเอกยังไม่ได้ออกโรงเลย เอ้ย300โอเค เปลี่ยนออกไปไม่รู้ว่าเราจะตายหรือเปล่านะผมโอเค โดนไม้ตายแน่ๆงานนี้โอ้โหมี critical ด้วย900มึงใส่กูละทีนี้ <laughs> เพิ่ม critical ตัวเองนะผมแล้วก็ลด damage ฝั่งตรงข้ามจำได้จากการอ่าน skill ตะกี้ ท่าไหนแรงสุด ท่านี้ก็700ยังไงก็ปราบได้อยู่ดีอะความโหดแล้วมันมีอะนะทุกคน <laughs> มึงตายซะเถอะไดเมโทดอนอย่าอยู่เลยกระโจนใส่นี่นะเรียบร้อยนะผม732โคตรเท่ <laughs> ชนะแล้วเว้ยโอเค ตาม ก็นึกว่าจะทำให้เราขายหน้าซะแล้วนะผม <laughs> 850 โอเค นี่ก็มันตัว common ไงทุกคน ดังนั้นก็เลยต้องเล่นกระป๋องที่มันในนั่นหน่อย อันนี้ก็น่าจะไหวอยู่ อุ้ยเหมือนเดิมเลยว่ะเฮ้ยมีไก่อย่างนี้ไม่กลัวเลยโหตาย ไก่มันเจาะไม่ทะลุโล่อยู่แล้ว ไอตัวนั้นอยู่ไหนวะเนี่ย พี่นักกล้ามของเรานะผม แล้วก็ ขน ไปไม่ได้ อันนี้มันต้องกัด เฮ้ย มันไม่มีโล่นะตัวนี้ ไม่มีโล่ใช่ไหมดังนั้นก็เพียวๆไป เพียวๆไป เอาตัวนี้ไป แล้วก็พระเอกของเรานะผม พระเอกอยู่ไหน <laughs> มึงบังคับไม่ให้กูใช้หรือเปล่า โอเค ครบแล้วนะผม มาลุยกันดีกว่า มาเจอกันในยกที่2นะผม <laughs> ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง เรามันลงไปก่อนก็ไม่น่าจะล้มได้หมดนะผม ดังนั้นพี่ก้ามลงไปก่อน <laughs> ยังไงใครก็สู้พี่ก้ามกูไม่ได้หรอก มา เฮ้ยมีการตะโกนอะไร เอาได้ ไม่กลัวอยู่แล้ว กล้าใส่หรือเปล่า เพราะเราท่านี้เราเร็วกว่า <laughs> เอาเด้สร้างโล่ขึ้นมานะผม ยังไงเจาะไม่ทะลุโล่เราแน่นอน นี่อะไร อุ้ย แต่เราโดน nerf นะ โอเค แต่เราไม่กลัวอยู่แล้ว nerf แนบมาแล้ว <laughs> เพราะเราไม่มีอะไรที่เพิ่มขึ้น เราเพิ่มขึ้นแค่นิดๆหน่อยๆ นี่นะ เพิ่มโล่ไง เราไม่ได้เพิ่ม damage ไม่ได้เพิ่มอะไรนะผม งั้นตบ2ทีมึงไปซะเถอะ อุ้ย dodge ว่ะ dodge ว่ะ มี dodge ว่ะ โอเคล้างสถานะด้วย กระดูกก็เลยไม่แตก แต่ว่ากูยังไม่ได้ตีกระดูกมึงแตก <laughs> แต่ dodge มึงก็หายไปแล้วสินะ นี่นะ ไอ้มันรู้สมะอุ้ย855โอ้โจมตีโคตรดุ570ไปแล้วนะผม เรียบร้อย มาอามาสก้า โอ้โห ใหญ่เหลือเกินมึง มา ใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวอยู่แล้ว เราจะไปโดนไม้ตายมันบอกว่า Group Impact อันนี้ อุ้ย รอ cooldown อุ้ยติด cooldown หมดเลย แต่ว่าก็มีสิทธิ์ไปโดนไม้ตายได้นะ ดังนั้นเปิดโล่ไปก่อน เปิดโล่ไปก่อนไม่ได้ เราต้องเปิดโล่ <laughs> เล็งความเร็วอย่างเดียว โอเค ดูสิมันจะทำอะไรเราได้ ไม่ตายจริงๆด้วยกูนึกแล้วเชียว ตูม133 ขอสวนสักทีนึงอ่ะโอ้โห 2,000 เนี่ย ถ้าเรารีบออกมาตอนนี้นี่ โอกาสที่พระเอกของเราจะชนะนี่เรียกว่าเลือนลางจะจัด <laughs> นี่นะตบไป300ก่อน โอเค อุ้ยมันเร็วฝ่าแล้วว่ะ บ้าที่สุดเลยจริง มันติด cooldown มันติด cooldown แต่ว่าท่านั้นมันก็ใช้ได้แล้วนะ เปลี่ยนตัวมาไหมผมว่าเปลี่ยนตัวมาดีกว่า โอเค นี่ออกมา ดูซิจะโดนไหมไม่ตายเนี่ย <laughs> เอ้ยไม่โดนไม้ตายจริงๆด้วย เจ๋วแจม โอเคอย่างงี้ก็พออยู่ได้ พอไหวอยู่ เล็ง damage ตัวเองขึ้นมา นี่เอาเด้ลด damage ฝั่งนู้นนะผม แล้วก็ตีดิครับ ต้องเอาให้จบงานนี้ ไม่ได้เลยจริงๆเรา dodge เอาไว้นะผม มันมองไม่ทะลุ dodge อยู่แล้วใช่ไหมนี่นะ900 <laughs> โอ้ยชิปหายแล้วมัน slow แล้วว่ะตายแล้วเอ้ยความเร็วเราลดว่ะชิปแล้วชิปแล้วมันก่อนนะ แต่ว่า dodge เรายังอยู่นะผม โอเค ตะโกนไป <laughs> มึงก็มีแค่หนามเท่านั้นแหละโดนลด damage ไปอีกจัดเข้าไปนะผมอุ้ยโดน slow อีกแล้วอ่ะ โอ้โหโดนศูนย์เฮ้ยสุดจัดจริงๆอ่ะโอ้โหลด damage จนเหลือศูนย์น่ะนี่แน่ตะโกนเข้าไป <laughs> แล้วก็ใส่ให้สุดมีเท่าไหร่เอาไม่ให้ยั้งนี่นะกัด900โอ้โหตัวเล็กนิดเดียวจะล้มตัวใหญ่นี่แหละเอาแด้ชิบหายแล้วไอ้รถดอทตายไหมกูไม่ตาย <laughs> โอเคยังอยู่ได้ทีนี้ล่ะมึงตายแน่โอ้ยทำแบบเสียวเหลือเกินอย่าอยู่เลย นี่ลด damage จะจัดนะผมโอเคลดทั้งหมดกัดเข้าให้900เอื้อใหญ่แค่ไหนก็ล้มนะผมแจ๋วแจม <laughs> ชนะแล้วเฟ้ยทรัม ก็สบายมากเลยนะผมได้ไปอีกหนึ่งกระป๋อง 1,700 นะ <laughs> 500นะผมเอ้ยมีตัวเด็ดๆไหมเอ้ยเอารอซอรัส gen 2นะผมก็อย่าลืมกันนะก็นี่ไงพวกตัว epic เยอะแยะนะผมอย่าลืมมาจับกันละกันถามว่า epic คือตัวอะไรตัวระดับสีทองไงทุกคน <laughs> ตัวผมก็พอจะมีไอ้นี่บ้างแล้วนะผมต้องจับสักตัวนี้มาไหมผมว่าจะเลือกจับตัวไหนเฮ้ยเราจับไปหลายตัวแล้ว <laughs> อ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีฝ่านะผมก็ต้องไปตามไล่ล่า dinosaur กันอีกอ่ะเยอะแยะมากมายนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมไปหาจับกันนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ง่ายนะผมไม่ได้ยากเท่าไหร่เห็นไหม ก็ไม่ได้มี skill อะไรที่ซับซ้อนนะผมมี2 skill เองก็เป็นตัว common นะแล้วก็คิดว่าในอนาคตน่าจะไปได้ไกลแล้วก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงกว่านี้นะ <laughs> อ่ะส่วนวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างแหละฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผมแล้วก็ติดตามกันเรื่อยมานะถึงผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ก็ตามนะผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ <laughs> ไปจริงแล้วนะสำหรับวันนี้นะก็ไปแล้วแหละนะ see you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปไฟ